สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Area ห้าสิบเอ็ด Cactus นะครับวันนี้บอยจะพาทุกคนนะครับมาดูพัฒนาการของการเพาะเมล็ดนะครับเจ้าแผงคอม้านะครับซึ่งแผงคอม้าเนี่ยบอยก็เพาะไว้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับวันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับก็ผ่านไปเกือบ สองอาทิตย์กว่าแล้วเนาะนะครับก็มาดูพัฒนาการของเขานะครับซึ่งบอยเพาะไว้ในระบบปิดนะทุกคนระบบปิดก็คือเราจะเอาอ่ากระถางเพาะนะครับไปใส่กับ ในถุงนี้แล้วก็มัดปากถุงไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการนะว่าสองอาทิตย์เนี่ยผ่านไปเนี่ย น้องๆนะครับแผงคอม้าของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็บอย เอฟ อ่าเจ้าแคคตัสของเราเนี่ยมาทั้งหมดนะครับทุกคน สิบเมล็ดนะครับปรากฏว่าขึ้นมาทั้งหมดเก้าเมล็ดครับทุกคนเห็นไหมสาม หก แปดนะครับทั้งหมดเก้าต้นนะทุกคนนะครับนี่ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งทุกคนจะมองยากๆนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ จะได้มาทั้งหมดเก้าต้นนะครับเห็นตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ต้นหนึ่ง นะครับต้องดูอย่างนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นแบบนี้เนาะเก้าต้นนะครับนี่ สาม สาม หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็ตอนนี้ขนาดของเขาก็บอยอาจจะต้องทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งเดือนเนาะหรือค่อยเปิดเขาออกคิดว่าน่าจะประมาณสักสองอ่ะสักสองเดือนละกัน เพราะว่าบอยยังไม่กล้าให้เขามารับแดดแดดโดยตรงนะครับก็ต้องอาจจะต้องปล่อยน้องๆเขานะครับให้เจริญเติบโตในนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวบอยจะเพิ่มปุ๋ยนะครับออสโมโคสลงไปเนาะเพื่อให้ต้นเขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น เพราะว่าแล้วก็ดินที่บอยใช้เพาะนะครับบอยใช้เป็นอ่ามูลไส้เดือนนะทุกคนนี่ครับ เป็นมูลไส้เดือนนะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วด้านล่างบอยก็ลองแค่กากมะพร้าวสับนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นมูลไส้เดือนก็อัตราการงอกดีมากๆเลยนะครับทุกคนนี่นะครับเมล็ดแผงคอม้านะครับบอยก็คือต้นใหญ่อ่ะมัน เราซื้อไม่ไหวใช่ไหมทุกคนบอยก็เลยตัดสินใจเอาวะ เอาต้นมาเอาต้นมาเพาะเอาเอาเรียกว่าเอาเมล็ดมาเพาะเองนะครับก็ได้มาแล้วนะครับนี่ไงทุกคนโหภูมิใจมากนะครับในการเพาะเมล็ดแผงคอม้าของบอย ก็ หวังว่าน้องๆทุก ต้นนะครับเขาจะ สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ออกผลผลิตมาแบบดีเนาะแล้วก็เจริญเติบโตไปคงจะหวังว่าคงไม่มีต้นไหนที่จะยุบลงไปนะทุกคนบอยก็ภาวนาว่าขอให้ครบ เก้า ต้นนะครับ อีกเมล็ดหนึ่งบอยลองเขี่ยดูแล้วปรากฏว่าเมล็ดแผงคอม้าอีกเมล็ดหนึ่งเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับ ก็งอกมา เก้า ต้นก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ เมล็ดอ่าก็ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนก็การเพาะอ่าของบอยเนี่ยบอยใช้เป็นระบบปิดอย่างที่บอกมาต้นคลิปนะ ก็อัตราการงอกก็ดีมากๆเลย แล้วก็ช่วงที่เวลาน้องๆงอกขึ้นมาเนี่ยบอยก็พยายามช่วยเขานะครับ ก็คือเวลาเขามีไอ้เปลือกของเมล็ดที่อยู่ด้านบนเนี่ยบอยก็พยายามจะเอาออกมาแล้วก็มาปลดเปลือกออกนะครับ ให้เขาแบบชูคอนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังเริ่มโตขึ้นแล้วนะทุกคนเห็นไหม ตอนนี้นะครับเขากำลังเริ่มโตขึ้นแล้วก็เริ่มแบบตั้งชูขึ้นมากๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาอีกสักประมาณอีกสักเดือนหนึ่งนะครับบอยคิดว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ก็น่าจะเปิดน้องๆเขานะครับ แล้วก็อ่า ให้เขาเจริญเติบโตแล้วเราค่อยแยกสัก สามสี่ เดือนเนี่ยเราค่อยเริ่มแยกออกมานะครับ ใส่ อ่ากระถางแยกอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราดูพัฒนาการเดี๋ยวบอยจะมา อ่าอัปเดตแผงคอม้าเรื่อยๆนะครับ ที่บอยลงทุนปลูกเองเนี่ยเพราะว่าแผงคอม้าราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะทุกคนต้นต้นหนึ่งนะครับ ขนาดต้นขึ้นต้นมาต้นนิดเดียวนี่ หกเจ็ดร้อยนะทุกคนบอยก็เลยตัดสินใจว่าเพาะเองก็ได้นะ <laughs> ก็เราแต่ว่าการเพาะเองเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็การดูแลเขาเป็นอย่างดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเขาตายนี่ก็แบบเหมือนเสียเงินไปเปล่าๆนะครับ มันก็ต้องดูแลเขาให้ดีเลยแหละทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวบอยจะมา อัปเดตคลิปวิดีโอแผงคอม้าบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดนะครับแคคตัสหรือว่าแผงคอม้าก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะครับ ก็ วันนี้บอยขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ